เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน คุณไสย์พระกาย ในแถบชนบทที่อยู่ห่างไกลความเจริญ ชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย อยู่กันอย่างผาสุก ด้วยความเป็นพี่น้อง มีอะไรต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นแบบปกติของชาวบ้านชาวทุ่งทั่วไป มันจึงไม่แปลกที่คนในพื้นที่แบบนี้ จะสามารถรู้จักกันหมด ว่าใครคนนั้นเป็นลูกหลานใคร จะสนิทกันไปหมด ไม่เหมือนชีวิตในเมือง คนที่พักข้างห้องกัน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคนนั้นเป็นใคร มันไม่ได้หมายถึงแต่ในหมู่บ้านเท่านั้น ที่จะสนิทชิดเชื้อกัน พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มันจึงไม่แปลกที่หนุ่มสาวต่างหมู่บ้าน จะได้คล้องรักกันหลายต่อหลายคู่ และเรื่องราวความรักของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่ากาย นั่นก็กำลังผลิบาน กับหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่ามุก ซึ่งกายนั้นแอบชอบเธอคนนี้มานานแล้ว แล้วเขาเองก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า สักวันหนึ่งจะได้คุยกัน แล้วก็ทำความรู้จักกับเธอ ซึ่งทั้งสองนั้นก็อยู่คนละที่ คนละหมู่บ้านกัน แต่เรื่องของระยะทางนั้น ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของกายเลย ในเวลาที่ว่างงานนั้น กายที่ประกอบอาชีพทำไร่มัน เวลาที่ว่าง กายนั้นมักจะเดินไปหามุก ซึ่งอยู่ห่างกันไม่กี่กิโลเมตร มันก็เลยทำให้กายนั้นไปหามุกอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความที่มุกเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มันก็เลยดูเหมือนว่า มุกนั้นกำลังให้ความหวัง ทำอะไรจ้าน้องมุกคนเก่ง ให้พี่ช่วยอะไรไหม
อ้าว มาไงจ๊ะพี่ งานที่ไร่เสร็จแล้วหรือไง
ก็มาหามุกนั่นแหละ พี่อยากคุยด้วยนะจ๊ะ กายพยายามตามติด หยอดคำหวานใส่มุกไปทุกวัน เพราะเขาคิดว่านี่คือช่วงเวลาทำคะแนน กายมีความสุขไปกับความฝันลมๆแล้งๆของเขา จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ อันเป็นต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เนื่องจากว่าครอบครัวของมุกนั้น เป็นครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างดี พอมุกเรียนจบ เธอก็จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ กายเอง ก็เพิ่งจะได้รู้จักจากปากของคนในตลาด เมื่อไม่นานมานี้เอง ในขณะที่เขากำลังเดินหาของกินของใช้อยู่นั้น เมื่อได้ยินข่าว กายเลยรีบไปยังบ้านของมุกทันที คิดว่าคงน่าจะทัน จะได้ล่ำลาอะไรกัน แต่มันก็ช้าไปเสียแล้ว เพราะในวันที่เขารู้ข่าว นั่นคือวันเดียวกับวันที่มุกต้องออกเดินทาง และเธอก็เดินทางล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่เช้ามืดของวันนั้น กายเสียใจเป็นอย่างมาก เวลาที่เหลือของเขา มันช่างดูมืดมน กายจมอยู่กับความหลัง เฝ้ารอการกลับมาที่ไม่รู้ว่า มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ วันเวลาก็ผ่านไปตามที่มันควรจะเป็น จะมีสิ่งเดียวก็คือกาย ที่ไม่ยอมขยับขยาย พาตัวเองออกไปไหน จนกระทั่งเขาไม่สามารถที่จะทนรอต่อไปได้อีก ในเมื่อมันไม่สมหวังในความรัก เขาก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้ กายมีความคิดที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่ในระหว่างที่เขาวางแผนจะจบชีวิตตัวเอง กายก็ได้เห็นพระสงฆ์ที่วัด เดินออกมาบิณฑบาตในช่วงเช้าตรู่ หรือว่าเราจะไปบวชดี กายคิดปรึกษากับตัวเอง จนไม่นานเขาก็ได้คำตอบ กายได้เลือกที่จะไปบวช แทนที่จะฆ่าตัวตาย แล้วหลังจากนั้นมา กายก็ได้อยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในใจของพระกาย ก็ไม่ได้ลืมมุกไปเลย แค่ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมานี้ มันก็พอทำให้จิตใจของพระกายสงบลงได้บ้าง จนกระทั่งโชคชะตาเล่นตลกกับเขาอีกครั้ง เช้ามืดที่แสนเงียบสงบเหมือนกับทุกวัน ที่พระกายจะต้องออกไปบิณฑบาต เมื่อมาถึงบ้านเก่าของมุก เป็นที่เก็บสะสมของอดีตทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อมุก พระกายก็ต้องขยี้ตาอย่างแรง เมื่อเขาเห็นหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง เหมือนพวกที่เพิ่งจะกลับมาจากในกรุงอะไรแบบนั้น มายืนรอใส่บาตร เมื่อมองดูแล้ว เริ่มที่จะจำได้ว่านั่นคือมุก อดีตคนรักของพระกาย ที่ท่านนั้นแอบรักอยู่ข้างเดียว พระกายดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นดังนั้นจึงเดินเข้าไปทักทายแบบที่เคยทำเหมือนกับว่าการจากไปของมุกนั้น มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวาน แต่ในขณะที่พระกายกำลังเดินเข้าไป ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินออกมาจากในบ้าน มาใส่บาตรไม่บอกพี่เลยล่ะมุก หญิงสาวตอบกลับ
ก็เห็นพี่โต้งหลับอยู่นี่จ๊ะ ฉันเลยไม่กล้าปลุก
โต้งก็คือคู่ชีวิตของมุกนั่นเอง ตอนนี้พระกายรู้แล้วว่าตนเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมุกอีกแล้ว ทุกอย่างที่รอมันจบสิ้นลงตั้งแต่วันนั้น มุกไม่ได้คิดอะไรเหมือนที่พระกายคิด มันจะไม่มีวัน ได้สำเร็จในสิ่งที่หวังตั้งใจไว้ พระกายเสียใจอย่างถึงที่สุด ท่านวิ่งกลับไปยังวัด เข้าไปในกุฏิ เมื่อไปถึงกุฏิ ท่านปาสิ่งของอย่างบ้าคลั่ง ในเมื่อหัวใจมันต้องการ ความคิดที่อยู่นอกศีลนอกธรรมมันจึงเกิดขึ้น ในเมื่อไม่ได้ด้วยเล่ห์ มันก็ต้องเอาด้วยกล พระกายจึงตัดสินใจไปหาหมอผีที่ตนรู้จัก แล้วร่ำเรียนวิชาจนกระทั่งสามารถทำของได้ ผ่านไปกว่า3 เดือน พระกายก็เรียนทำคุณไสยได้สำเร็จ ในคืนนั้นเอง พระกายได้ตั้งหน้าตั้งตาทำพิธีที่ป่าช้าท้ายวัด ปลุกผีตายโหงขึ้นมา สายลมวิโยกไปทั่วบริเวณ ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า จากนั้นเมื่อปรากฏร่างของผีตายซาก โผล่ขึ้นมาจากหลุม พระกายก็ได้ไล่คาถา เพื่อจัดการให้ผีไปยังบ้านมุก โต้งและมุกกำลังนอนหลับอยู่ โต้งสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อได้ยินเสียงบางสิ่งเคาะที่ประตูหน้าห้อง โต้งเลยร้องทักไป เขารู้สึกเหมือนว่าถูกบางสิ่ง พุ่งเข้ามาครอบงำมีร่างคนคนหนึ่งนั่งค่อมบนร่างโต้ง เขาพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถสลัดมันออกไปได้ ร่างพวกนั้นมีทั้งผีตายซากบ้า ไม่มีหัวบ้า แลบลิ้นปลิ้นตาหลอกหลอนอยู่อย่างนั้น จะเรียกมุก แต่ร้องเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงออกจากลำคอ หลังจากคืนนั้น โต้งก็เริ่มป่วย ไม่ยอมกินข้าวกินปลา เพ้อหวาดกลัวแต่สิ่งต่างๆเป็นแบบนั้นอยู่ 4-5 วัน จนในเช้าวันหนึ่ง โต้งก็ได้สิ้นใจไปอย่างสงบที่บ้านของมุก งานศพจึงได้จัดขึ้นอย่างทันที ทางด้านของกายเมื่อรู้ว่าไม่มีมารหัวใจ พระกายจึงขอลาสิกขา สึกออกมาในทันที หวังจะมาครองรักกับมุก แล้วในวันนั้นที่บ้านของมุกนั่นเอง ที่ทำให้เกิดจุดแตกหัก มุกจำพี่กายได้ไหม พี่สึกแล้ว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม มุกหันไปในขณะที่ยังเสียใจ
ก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนี่ไงพี่ มุกก็ยังเป็นคนเดิมไงจ๊ะ
กายตอบกลับ พี่หมายถึงเรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม สามีไม่มีแล้วนี่ นั่นเองที่ทำให้มุกปรีแตก
ฉันไม่เคยคิดกับพี่เกินคำว่าพี่น้องเลยนะ ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือตอนนี้ ฉันรักพี่โต้ง ถึงเขาจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ถ้าพี่จะมาเพราะเรื่องนี้พี่กลับไปเถอะ
คำพูดนั่นเองที่ทำให้กายใจสลาย จึงได้กลับบ้านตามที่มุกบอก แต่เขายังไม่ยอมจำนน ในเมื่อทำมาถึงขนาดนี้ ก็ทำคุณไสยมหาเสน่ห์ใส่มุกเลยก็แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือไปอีกเป็นแน่ ในคืนนั้นเองที่กายพยายามปลุกผีอีกครั้ง เพื่อที่จะลนเอาน้ำมันพลาย เขาทำพิธีกลางป่าช้าที่วัดเดิม ไม่นานก็เรียกผีตายท้องกลมขึ้นมาได้ ตรึงมันไว้ด้วยสายศีล แล้วลนเอาน้ำมันพลายออกมา หวังจะใช้กับงู คืนนั้นเป็นความวิเวกวังเวง ปกคลุมไปทั่วป่าช้า กายไล่คาถาลนเอาน้ำมันพลายมาได้สำเร็จ ในรุ่งเช้า กายหาจังหวะ ในตอนที่มุกเดินเลือกของที่ตลาด ก่อนที่กายจะดีดน้ำมันพลายใส่เธอ กายเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วจึงดีดน้ำมันพลายไปที่มุก เมื่อมุกเห็นในขณะที่กายดีดน้ำมันพลาย จึงหันกลับมาพูดว่า
พี่กายทำอะไรแปลกๆ เอาอะไรมาแตะที่ตัวฉัน
ตอนนี้เธอโดนดีดน้ำมันพลายเข้าให้แล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้แสดงอาการในทันที จนกระทั่งกลางดึกหมอกาย หรืออดีตพระกาย ก็เริ่มทำพิธีปลุกของ น้ำมันพลายที่ถูกดีดไปใส่ตั้งแต่เมื่อกลางวัน มันก็เริ่มสำแดง มุกเริ่มกระสับกระส่ายในขณะที่เธอนอน เธอได้ยินเสียงแว่วในหู จนต้องลืมตาขึ้นมา ในจังหวะนั้นมุกก็เห็นเงาใครบางคน ที่วูบไหวไปมาผ่านหน้าต่างของเธอ ตอนนั้นเธอตกใจกลัวมาก วิญญาณร้ายจากน้ำมันพลาย เตรียมตัวที่จะเข้าแฝงร่างมุก เพื่อที่จะควบคุม ครอบงำให้หลงรักหมอกาย แต่ก่อนกระบวนการนั้นจะสำเร็จ ผีร้ายที่แฝงมากับมุกนั้น ก็ถูกวิญญาณของโต้งมาขัดขวาง มุกได้แต่มองตาปิบๆในขณะที่สองวิญญาณ กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ใครใช้ให้มึงมายุ่งกับเมียกู โต้งพูดในขณะที่พุ่งใส่วิญญาณร้ายทั้งสอง ผลัดกันลุกลาบจับเวียงกันไปมา จนวิญญาณผีร้าย ยอมบอกทุกอย่าง ว่าหมอผีกายคนรักเก่าของมุกเป็นนายของมัน และเขานั้นพลาดทุกอย่างไปจากโต้ง เมื่อโต้งรู้ดังนั้น ก็หันมามองมุกเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยสายตาที่ยังรัก ก่อนที่เขาจะพุ่งออกจากบ้านมุกไป พร้อมกับวิญญาณผีน้ำมันพลาย ตรงไปยังบ้านของหมอผีกาย ในตอนที่กายนอนอยู่บนเตียง ลมวูบใหญ่ก็พัดเข้ามา จนตะเกียงล้มและติดไฟ แต่ร่างของเขาก็ถูกวิญญาณโต้งตรึงไว้ ไม่สามารถลุกไปไหนได้ มึงพลากทุกอย่างไปจากกู คราวนี้เป็นทีของกูมั่ง ในขณะที่โต้งลากกาย เข้าไปที่กองไฟเพื่อเผาเขาทั้งเป็น
โอมรำลึกมหารำลึก
แต่ด้วยที่กายนั้นเป็นหมอผีมากวิชาอาคม
อิปิเสขิ
จึงได้ใช้คาถาแยกวิญญาณออกก่อน
เอหิมะมะ จิตและตัวของ
พอโต้งเป็นวิญญาณอาฆาตแค้น
โอมรำลึกมหารำลึก
หมอผีกายอาจจะสู้ไม่ไหว
อิปิเสขิ
จึงได้หลบหนีไปก่อน
เอ หิมะมะ
ในคืนนั้น
จิตและตัวของ
ทุกคนได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ของดวงวิญญาณผีตายทั้งกลม หมาก็หอนระงมไปทั่ว ก่อนที่บ้านทั้งหลังและทุกอย่าง จะวอดวายลงในเปลวเพลิง เป็นอันยุติวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นโดยอดีตพระกาย หลังจากทุกอย่างจบลง มุกได้ตัดสินใจ หนีจากความเจ็บปวด ไปขอหลวงตาบวชชี อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเพื่อแสวงหาความสงบอย่างแท้จริง แต่หารู้ไม่ว่าวัดนั้นเป็นวัดที่พระกายเคยบวชอยู่ก่อนหน้านี้ วิญญาณทิพย์ของกายที่ยังไม่หมดอายุขัย ได้มาวนเวียนตามดูแม่ชีมุกในตอนนี้ ไม่ยอมที่จะห่างไปไหน มึงต้องเป็นของกู รอติดตามตอนต่อไปครับเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ